สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างรูปคณิตศิลป์อย่างง่ายด้วยโปรแกรม GSP รูปแรกนะครับ เป็นการ สร้างส่วนของเส้นตรง ขึ้นมานะครับสองเส้นก็คือเส้นตรง AB กับเส้นตรง BC สร้างจุดบนส่วนของเส้นตรงให้มีจำนวนจุดเท่ากันนะครับ จากรูปจะเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมด 15 จุดนะครับ ขั้นต่อไปนะก็ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดจากจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 1 จุดที่ 2 ไปยังจุดที่ 2 จนครบทั้ง 15 จุดนะครับ ก็จะได้ รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ 2 อันมารวมกัน นะก็จะเกิด รูปคณิตศิลป์อย่างง่ายขึ้นมา 1 รูปนะครับ สามารถ ยืดขยายให้มี รูปร่างแบบที่เราต้องการ นะครับ ต่อไปรูปที่ 2 นะครับ อันนี้เกิดจากการสร้างวงกลมขึ้นมา 1 รูปนะครับ ขั้นต่อไปสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา 1 เส้น นะครับ ให้มีความยาวเท่าไหร่ ก็ได้ตามต้องการ ใช้ O ที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เป็นจุดหมุน แล้วเราก็หมุนส่วนของเส้นตรงรอบวงกลมจะเกิด รูปขึ้นมาดังภาพนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนขนาดของเส้นคอร์ด จะได้รูปร่างที่เปลี่ยนไป ต่อไปรูปที่ 3 นะครับ เกิดจากการสร้างวงกลมขึ้นมา 1 วง สร้างจุดบนส่วนของเส้นรอบวงให้มีระยะห่างเท่าๆกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะสร้างเส้นส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดทุกจุดที่อยู่บนเส้นรอบวง จะเกิดรูปออกมาเป็นดังนี้นะครับ เราสามารถเพิ่ม หรือลดขนาดของวงกลมได้ ตามต้องการ นะครับ รูปที่ 4 เกิดจากการสร้างวงกลมคงที่ขึ้นมา 1 วง ให้เป็นวงกลม O นะครับ ต่อไปสร้างจุดบน เส้นรอบวงของวงกลม O สร้างวงกลมขึ้นมาอีก 1 วง เราให้ชื่อว่าวงกลม A นะครับ ใช้ O เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นจุดหมุนนะครับ หมุนวงกลม A รอบวงกลม O จะเกิด รูปคณิตศิลป์ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเพิ่มหรือลดขนาดของวงกลม จะได้รูปร่างหน้าตาของรูปที่เปลี่ยนไป ต่อไปรูปที่ 5 นะครับ เกิดจากเราสร้างวงกลมเล็กๆขึ้นมา1วงนะครับ ใช้จุดศูนย์กลางจุดเดิมสร้างวงกลมขยายใหญ่เพิ่มขึ้นหลายๆวง ให้มีรัศมีเพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ขั้นต่อไป ลากเส้นสัมผัส จะเกิดรูปคณิตศิลป์อีกหนึ่งรูปนะครับนำสีมาระบายตามช่องที่เราต้องการ รูปที่ 6 นะครับ เกิดจากการสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับสร้างจุดบนวงกลมให้มีระยะห่างเท่าๆกัน ลาก เส้นเชื่อมระหว่าง จุดที่อยู่บนวงกลมนะครับนะถ้าง่ายคือลากเส้นผ่าศูนย์กลางมาก่อนและลากเส้นให้ขนานกับเส้นผ่าศูนย์กลางให้มีระยะห่างใกล้เคียงกัน ขั้นต่อไป ลากเส้นเชื่อมนะครับจากเส้นขอดด้านบนลงมาเส้นขอดด้านล่างให้อยู่ในแนวทะแยงมุมจนครบทุกเส้น ก็จะเกิดรูปคณิตศิลป์ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรูปนะครับ ต่อไปรูปที่ 7 นะครับ เกิดจากการสร้างวงกลมคงที่ขึ้นมาหนึ่งวง สร้างจุดบนวงเส้นรอบวง ใช้จุดทุกจุดสร้างวงกลมขยายใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้สัมผัสกับจุดคงที่ จะเกิดรูป ดังนี้นะครับ นะครับ วงกลมเราสามารถลดขนาดและเพิ่มขนาดของวงกลมได้ตามต้องการ นะครับก็จะได้รูปที่เปลี่ยนไป ต่อไปนะครับ รูปที่ 8 เกิดจากการสร้างตารางรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขั้นตอนต่อไปนำสีมาระบายตามรูปที่เราต้องการนะครับก็จะได้รูปที่ เราระบายเพิ่มขึ้นมานะครับ รูปสุดท้ายนะครับรูปที่ 9 สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง สร้างจุด 2 จุดให้อยู่ห่างจาก จุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากัน นะครับ ตอนต่อไปสร้างส่วนของเส้นตรง นะครับ สร้างเส้นคอร์ดนะครับ สร้างเส้นคอร์ดเชื่อมจากเส้นบนลงมายังด้านล่างนะครับ ก็จะได้รูปที่เกิดขึ้นใหม่นะครับนะเมื่อเราย้ายจุดคงที่2จุดจะได้รูปที่เปลี่ยนไป จะเห็นว่าการสร้างรูปภาพคณิตศิลป์ด้วยโปรแกรม GSP ทำได้ง่ายมาก